ทันทดานทะดะดะดันทะดะดะดันทะดะดะดันดะดัน ทะดะดะดันทะดะดะดัน ทัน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 0 ปี Isustone Studio ภูมิใจเสนอ Minecraft ให้เสียงพากย์ไทยโดย Isustone Studio ฝากกดติดตาม Subscribe กด Like กด Share กันด้วยนะครับ กดได้เลย ให้เสียงภาษาไทยโดย Isustone Studio โอ้สุดยอด วันนี้ช่างเป็นวันที่หลับสบายดีจริงๆเลย หักนิ้ว กรอบ แกรบ เอาละ วันนี้เราจะทำอะไรดีนะ เฮ้ย โอ้ กูแม่งโคตรเจ็บเลยสัสเฮ้ย ทำไม ตัวกู เป็นสีเขียววะ เฮ้ย พองขึ้นด้วย เฮ้ย เอาแล้วไง เฮ้ย กูเป็นไรวะ รักโกรธ ฮักจะทำลาย ตุ้ม ตุ้ม มัน NPC หมู่บ้านนี่หว่า NPC ฮะ อะไรกูเหรอ มึงแหละ ไม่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  ไม่ ฮักมันทำอะไรของมันวะ แล้วนี่มันบล็อกสุดท้ายนี่วะเฮ้ย ไม่ ไปละ เฟียว NPC อีกตัว NPC ข้าจะชกแก ตุ้ม เบะNPC ดมดอกไม้ NPC ฮะ NPC เรียกกูเหรอ ใช่ตุ้ม แตกไปซะเถอะมึง NPC มึงก็ต้องตายไปอีกตัว เอาละครั้งนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน เรามาโชว์พลังกระโดดกันหน่อยฟุ้ม เฟี้ยวปุ๊บ ปุ๊บฟุ้ม ฟิวตุ้มฟิว รู้สึกว่า ตุ้ม กูกระโดดเหมือนวาร์ปเลยว่าเมื่อกี้ ทำไมแม่งตัดตอนวะ เอ้ยพูดคำหยาบไม่ได้เฮ้ยแต่ว่านั่นหมู่บ้าน NPC นี่ <laughs> เสร็จคาละตับ ตับ ตับอ้าตับ ตับ ตับอ้า ฮะ ซอมบี้ยักษ์เหรอ แกบังอาจตัวสีเขียวเหมือนข้า งั้นแกก็ตายซะเถอะ เฮ้ย ตบ เฮ้ยตบเฮ้ยตบ เฮ้ยตบ เฮ้ยนานตายชิบหายตบ โอ้โห very good ซอมบี้ยักษ์ เอาล่ะครับถ้าชอบใจหรือ มีปัญหาอะไรหาก พากย์ผิดพลาดหรือพากย์ไม่ถูกต้องปองใจยังไงก็คอมเมนต์บอกได้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมกด Like Subscribe และ Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ รับรองครั้งหน้ามีดีกว่านี้แน่นอนครับผมขอบคุณครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Isustone Studio